ลงที่ไหน
อ่าสักหนึ่งนาทีนะครับโอ้โห หลังจากไม่ได้มาอัปเดตมาเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนาะ อาทิตย์หนึ่งอ่า คราวก่อนปูปูปูอยู่ด้านใน
ไม่ไปยืนข้างในดิ
นี่ครับฮะ
ยืนข้างในดิ
ฮะ ปูปูอยู่ด้านในครับอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์นี้
ต้องไปส่องข้าง
อืม
ข้างในวิวสวย
เข้าเหลี่ยมเข้ามุมมนสวยงามเลยครับผม นี่ครับ ต้องปานีตอะใจเย็นอะ กว่าจะได้แต่ละแผ่น ไม่งั้นไม่ได้ สองคนเหมือนเดิมนะครับผม อืม
เปลี่ยนอีกแล้ว
ต้องใจเย็นแบบ
เป็นไรลุงยง
เปลี่ยนถึงว่าคนกันอีกแล้ว
ละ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 อืม
ใจ ก็ไม่กันนะ
เนี่ย
นี่ไม่กัน
เนี่ย นี่ครับ
อ๋อประเด็นข้อเสียคือเรารู้ไหม
นะ
เวลาจะปูเบื้องหรือติดอะไรอ่ะไม่เอาท่อ พี วี ซี อ่ะไปสวมแล้วปิดฝา
อืม
ตั้งแต่นั้นมาแล้วไม่ตอนที่ว่าปูกระเบื้องก็เช็ด
ข้างบนไว้
เช็ดหมด
ซื้อ
จะกันได้ยังไงครับ
โอ้ลืมไปเลยครับอ่ะมามาอัปเดตกันต่อ สองแผ่นแล้วครับได้สองแผ่นแล้วโอ้โห
นะ
ห้านาทีต่อสองแผ่นนะครับ แสดงว่าต้อง ใช้ความปราณีตมากละเอียดละออมากครับผมนี่ครับผม ทางของเรานะครับผมเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม นี่ครับโค้งมน สวยงามนะครับผมเนี่ยปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห นี่นะครับ สวยงาม จริงๆ โอเคครับ อี พี หน้าเจอกันใหม่ครับผมเดี๋ยวอัปเดตมาให้รับชมกันอีกทีหนึ่งครับผมสวัสดีครับ